นาทีนี้ไม่มีหนังไทยเรื่องไหนนะคะ มาแรงเท่าหนังเรื่องสัปเหร่ออีกแล้วค่ะทุกคน เข้าฉายแค่ สิบสาม วันนะคะ ตอนนี้นะคะทำรายได้ทั่วประเทศเข้าสู่ สามร้อย ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ดีใจกับทุกคนมากๆนะคะ ทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงที่ทุ่มเทสร้างหนังดีๆแบบนี้ออกมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะจักรวาลไทบ้านไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริงๆค่ะ เดี๋ยววันนี้ฟิล์มมาป้ายยาเล็กๆนะคะ เป็นน้ำจิ้มให้ทุกคนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูฟิล์มอยากให้ไปดูจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเคลมว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นสยองขวัญตลกนะคะ แต่เรากลับร้องไห้ค่ะ ตอนที่ออกมาจากโรงหนังเรื่องนี้เป็นหนังแยกจากซีรีส์เรื่องไทบ้านเดอะซีรีส์นะคะทุกคน แต่ถามว่าถ้าเกิดไม่เคยดูไทบ้านเดอะซีรีส์สามารถไปดูได้ไหมแล้วจะดูรู้เรื่องไหมก็ตอบเลยว่าได้ค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากทำการบ้านก่อนก็ไปดูไทบ้านเดอะซีรีส์ก่อนก็ได้ เรื่องราวของเจิดค่ะเด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบห้า ปีที่เรียนจบกฎหมายมา แล้วก็หวังที่จะได้เป็นทนายหรือว่าสอบปลัดอำเภอได้นะคะ แต่ว่าพ่อของเขาเนี่ยอยากให้เจิดเนี่ยมาทำหน้าที่เป็นสัปเหร่อนะคะ รับช่วงต่อจากพ่อ และเรื่องนี้นะคะจะเล่าเรื่องในมุมของเซียงค่ะทุกคนเซียงจากไทบ้านเดอะซีรีส์นะคะ หลังจากที่เซียงอกหักจากใบข้าวนะคะ ก็ได้มารับรู้ว่าใบข้าวเนี่ยตุยเย่ไปแล้ว ตัวเซียงเนี่ยทำใจไม่ได้ค่ะ ก็เลยพยายามที่จะหาทุกวิถีทางนะคะ เพื่อที่จะได้สื่อสารกับใบข้าวค่ะ เขาก็เลยไปขอร้องพ่อของเจิดนะคะ ให้ทำพิธีถอดจิตนะคะ เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้สามารถสื่อสารกับใบข้าวได้ ในฝั่งพ่อของเจิดก็เลยมีข้อแลกเปลี่ยนให้เซียงค่ะว่าเซียงเนี่ยจะต้องมาช่วยงานเจิดนะคะ ในช่วงขณะที่เจิดเนี่ยต้องฝึกงานเป็นสัปเหร่อเพราะว่าเจิดเองเนี่ยเขาเป็นคนที่กลัวกุ๊กกูมาก พ่อของเจิดก็เลยกลัวว่าเจิดเนี่ยจะหนีเตลิดไปซะก่อนก่อนที่จะเป็นงานค่ะ เราได้ข้อคิดจากหนังเรื่องนี้เยอะมากๆนะคะ ทุกคน สุดท้ายเราไม่มีทางรู้เลยว่าคนที่เราเห็นหน้าในวันนี้ วันพรุ่งนี้เรายังจะเจอเขาอยู่ไหม ในวันที่เราเติบโตขึ้น คนข้างหลังเราเขาก็ค่อยๆอ่อนแอลงเรื่อยๆค่ะทุกคน การบอกรักกัน การให้ความสำคัญกับเขาในวันที่เขายังมีชีวิตอยู่ ก็ดีกว่าการให้ความสำคัญกับเขาหรือบอกรักเขาในวันที่เขาไม่อยู่กับเราแล้ว สุดท้ายฟิล์มเข้าใจสัจธรรมชีวิตการจากไปหรือว่าการทำใจกับสิ่งที่สูญเสียไปได้ดีมากๆจากหนังเรื่องนี้อยากให้ทุกคนไปดูกันจริงๆค่ะ